ดีค่ะทุกคน เราก็ไม่ได้เปิดดูกล่องผึ้งนานแล้วเนาะ นี่เรามาดู ไหน
น้ำผึ้ง นี่
น้ำผึ้งจ้ะพี่น้อง เดือนนี้เดือนพฤศจิเนาะพี่น้อง มันก็จะเป็นช่วงเขาเรียกว่าอะไรอะ honey season นะจ๊ะพี่น้อง มันสิเริ่ม เดือนนี้มันเป็นเดือนที่เริ่มนะคะ ผึ้งมันก็จะได้ออกไปหาอาหาร เห็นป่ะพี่น้อง โอ้โห น้ำผึ้งมาแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะเริ่มแล้วนะจ๊ะ น้ำผึ้งเขาเริ่มมาแล้ว ขอให้ปังๆนะจ๊ะ <laughs> ไอ้บางบอกว่าถ้าถ้าว่ามันเป็นช่วงน้ำผึ้งนี่ ดอกอะไรยังก็ดอกไม้มันออกมาหลายเนาะ ดอกไม้ที่ที่ให้น้ำผึ้งน่ะ ก็ออกภายในเดือนเดียว ห้างหนึ่งก็เต็มเลยได้พี่น้อง น้ำผึ้งนะ เราก็ลองดูว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ครั้งแรกกับการเลี้ยงผึ้งที่ไทยนะจ๊ะพี่น้อง เราก็จะมาดูกันว่ามันจะได้ส่ำใด ก็ต้องใจเย็นๆไปเนาะจ้ะพี่น้อง หลายคนก็บอกว่าโอ้ยเมื่อใดสิเห็นเมื่อใดสิเห็นก็มันบ่แม่นช่วงน้ำผึ้ง ผึ้งมันก็บ่ได้หาน้ำผึ้งแล้วเนาะพี่น้อง มันก็บ่ได้ มันก็ได้ได้แต่เกสรดอกไม้มาให้ มันเป็นอาหารน่ะพี่น้อง มันก็ไม่มีน้ำผึ้งอะเนาะ เราก็ต้องดูจนถึงช่วงที่เป็น honey season นะจ๊ะพี่น้อง เราก็สิเบิ่งว่ามันสิมีบ่ ก็อยากทำให้ทุกคนเห็นนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> ทำในสิ่งที่เรารักนะจ๊ะ เราจะมาเปิดกล่องนี้กันจ้ะ ตอนแรกเราว่าเราจะย้ายย้ายกล่องนะจ๊ะพี่น้องไปไว้หน้านะ ไปไว้แบบมันจะได้อยู่แบบใกล้ป่าน่ะ แต่ช่วงช่วงเดือนก่อนว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะเราก็กลัวน้ำท่วมเราก็ไม่ได้ย้ายนะจ๊ะพี่น้อง ก็เลยคุยกับไอ้บังว่างั้นเราควรย้ายไหมเดือนนี้ แต่ไอ้บังบอกว่าเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งย้าย ก็คือว่า เดี๋ยวจะเอากล่องใหม่มาแล้วเราค่อยไปไว้ตรงนั้นที่ครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยได้เพิ่นว่าไอชาก็มายืนตรงหน้าเลยจังนะผึ้งมันต่อยนี่เป็นเรื่องเลยนั่น <laughs> เจ็บเลย โอ้เสียวเด้ เสียวผึ้งสิต่อยเด้หลบก่อนพี่น้องเอ้ยหลบมีอยู่ทางทางข้างทางหลังพี่ เสียว How it have disease again?
Mm. I will change queens.
เราต้องเปลี่ยนนางพญานะจ๊ะพี่หนึ่ง ไอ้นางพญานี่เป็นนางพญาเก่าเนาะ เราได้นางพญาเก่ามาแล้วมันเฮ็ดให้มันเฮ็ดให้ให้ผึ้งเป็นโรคอะนะพี่น้อง ไอ้บางบอกว่ารอเวลาถึงเวลาแล้วเราก็สิ ก็คือเราสิกำจัดไอ้นางพญาเก่าเบิดนะเราก็สิสร้างนางพญาใหม่ขึ้นมานะพี่น้อง